เอาละครับ วันนี้ก็วันที่ 4 วันนี้วันที่ 4 นะครับ เรากำลังจะไปดู ทะเลดาวหรือเปล่า แล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ โดยการซื้อทัวร์ 400 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นแท็กซี่หรือเป็นบัสหรือเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้กี่องศา ขอดูก่อน โอ้ ตอนนี้ 23 นะครับ ไม่หนาวเท่าไหร่ นึกว่าเลขตัวเดียว แต่มันรู้สึกหนาวไง จมูกมันแห้งนะครับ มันเย็นมากเลย เราไม่วางครับ อันนี้ก็คือห้องของผมนะครับ ซึ่งเราจะใส่เสื้อหนาว ใส่ฮีทเทค ใส่เสื้อหนาว แล้วก็ใส่เสื้อกันลมอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ หนาวเวอร์อะไรขนาดนั้นหรือเปล่า ไปละเดี๋ยวเราไปเจอกัน ข้างบนเขา hehuanshan mt. อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ทำไมต้องพูดแล้วทำเหมือนอย่างนี้ โอเค ไป
哎，差不多4点5分会到，好好。还有这个地方转弯这个地方，你稍微注意注意看一下，我们这个公路的两边哦，都有黑色的管。
อันนี้คือรถของลุงนะครับ ลุงก็จะให้เสื้อหนาวมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินตาม ไกด์นะครับ โอ้ค่อนข้างมืดนะครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ มืดชิบหาย ข้างบนนี้หนาวมากเลยนะครับ โอ้มียิงเลเซอร์ด้วย มองเห็นปะเนี่ยเห็นเลเซอร์เขียวๆวะ เขาบอกเรื่องดาว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปมันตรงนี้ แน่เลย
座山哦，它是由7座山组成的，称为合欢群峰哦。
ลุงซิ่งมากแล้วนะครับ อ๋อวันนี้ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ลุงก็เลยพามาอีกตรงนึง โอ้หนาวมาก หนาว หนาวเส มือเริ่มแข็งแล้ว โอ้หนาวกว่าญี่ปุ่นอีกไอ้บ้านี่ได้เสื้อลุงนี่ทั้งหมดใส่ทั้งหมด 3-4 ตัวนะครับมี Heattech เสื้อกันหนาวแล้วก็ เสื้อ North Face แล้วก็เสื้อลุงอีกตัวนึง ยังหนาวอยู่เลยข้างในนี่แบบ ตอนนี้ เราขออยู่ในรถนะครับมันหนาวมากโคตรหนาวอ่ะ เพราะว่า ลมมันแรงมากโอ้ย แสบจมูกไปหมด มือก็แข็ง หนาวก็หนาว ถ่ายอยู่ในรถนี่แหละ หนาวแต่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วเดี๋ยว พี่คนขับบอกว่ามึงนั่งรอในรถเถอะ ชมนะพระอาทิตย์เราชมจากในรถนี่แหละครับ ไม่ไหวจริงๆหนาวมากโคตรหนาว นี่ครับคุณลุงโชเฟอร์ก็พามาชมเหมือนกับดอกไม้ที่นี่นะครับ มันจะเป็นสีชมพูชมพู เหมือนเขามา ดูดอกไม้นี่ดอกอยู่ตรงนี้ โอ้ดูข้างล่าง แล้วเราก็กลับมาแล้วครับที่โรงแรมแล้วก็มี breakfast ตอนเช้านะครับเราไปดู breakfast กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีข้าวต้มนะครับแล้วก็มีกับแกล้มก็มีกล้วยมีนมให้ เดี๋ยว ก็จะมีเนยช็อกโกแลต ชาอูหลงนะครับ Are you ready? อันนี้คือวิวจากที่พักของเรานะครับ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ เอาละครับ เที่ยงแล้วครับเราก็ต้องพึ่งข้าวที่เซเว่นอีเลฟเว่นเขาตกแต่งน่ารักด้วยนะ อยู่ตรง Small Swiss อะไรสักอย่างนึง มีเมนูน่ากินด้วยซาลาเปาก็น่ากินนะครับเรา ข้าวอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย75 เหรียญ แล้วก็ซื้อมันชอบกินมันที่ taiwan นะครับ อร่อย เมื่อกี้ก็นั่งรถเลยไปป้ายหนึ่งนะครับเพื่อมาลงตรงนี้ รอรถก็นานนะครึ่งชั่วโมงกว่า ตอนนี้เราก็เดินมาแล้วครับที่พักแม่งโคตรไกลเลย <laughs> จากถนน นี่นะที่พักเรา มานาริต้าเนี่ย โอ้โหดูทาง เมื่อกี้เดินมา300 เมตรแล้วนะ นี่เดินไปอีก300 เมตรลง เนี่ยแล้วตอนออกไปข้างนอกเนี่ยกูต้องเดินขึ้นอีก ไม่เป็นไร เอาถูก ใครที่จะพักที่นี่นะครับต้องมีรถเท่านั้นนะครับ โอเค ตอนนี้เราเจอที่พักแล้วครับ แต่เช็คอิน3 โมงนี่แหละ เอาละครับ ตอนนี้มันเพิ่งเที่ยงนะครับ เราต้องไปหากิจกรรมอย่างอื่นทำโดยการไปนั่งที่สวิชฟาร์มนะครับ คือมี2อย่างก็คือไปเดินสกายวอล์กเลย แต่ตอนนี้ร้อนมาก คงไม่ไหว เดี๋ยวเราคงจะกลับมาอีกทีประมาณ5 โมงครับ โอเค ไปละบ๊ายบายปุนปุนมันคือสกายวอล์กที่เราจะไปกันนะครับวันนี้ แม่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  โอ้ตรงนี้นี่เป็นเส้นทางแห่งเขาอากินะได้เลย โอ้ตรงนี้เห็นวิวดี โอ้แกะออกมาแล้วด้วย มีแมวด้วยร้านนี้ แกะเจ้าจะกินทั้งภูเขาเลยเหรอ ทำไมมันเลี้ยงง่ายฮะแค่กินหญ้าตรงนี้ แบะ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  เฮ้ยเราเห็นแกะตูดแดงแอบซุกอยู่ เข้าไปดูตูดแกะ ตูดแกะทำไมเป็นสีแดง เอ๊ะ แม่ อันนี้คือด้านหน้าที่พักเรานะครับ แต่กว่าแม่งจะเดินมาถึงก็ชิบหายขาขาบ เกือบโลอ่ะ แล้วตอนออกเดินขึ้นเขาอีก อันนี้คือที่พักเรา เหมือนเขาเปิดเวิร์กช็อปด้วยไหมที่เนี่ย เหมือนมีแบบทำขนมช็อกโกแลตอะไรทั้งอย่าง เราอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ทางซ้ายนี่เป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ มีเวลาใช้นะครับ 4 โมงถึงตี 1เท่านั้น ถ้าจะอาบน้ำต้องลุกมาตี 1ใครจะลุกมันละหนาว นี่นะครับ คือห้องใต้หลังคาของเราว้าวเปรี้ยวเปล่า ตอนนี้ยังร้อนอยู่นะแต่ตอนคืนผมว่าน่าจะหนาวเนี่ย เปิดออกไปได้ไหม ว้าว